ที่นี่จะสวยขนาดไหนจะหรูขนาดไหน ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ทุกรายละเอียดที่อยู่ในแบบเขาจะมาลงหน้างานจริงทั้งหมดเลย ถูกใจมาก ถูกใจจนแบบแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแบบเลยอะทุกมุมเป็นตามโจทย์ที่เราอยากได้ทั้งหมด แม้กระทั่งมุมโค้ง โดมที่แบบอยากได้ให้เป็นโบสถ์ให้ดูเป็นสไตล์ยุโรป เหมือนเขียนฝันให้เป็นจริง
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนล็อบบี้นะคะที่ต้อนรับลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าที่เราดีไซน์มานะคะ จะบอกเลยว่าหรูมากๆนะคะ แล้วก็ลายหลุยนะคะ แกะด้วยมือใช้ทีมงานทั้งหมด เจ็ด ทีมด้วยกันเลยนะคะ การแกะลายหลุยแกะด้วยมือนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะที่ทางเราได้ออกแบบนะคะ เป็นปราสาทด้านหน้านะคะที่มีความหรู
คือแบบแค่นั่งมองก็มีความสุขแล้วอะคือเวลาเหนื่อยๆจากการทำงานจากร้านเดิม แล้วแล้วมาที่ร้านใหม่ แค่มองเข้าไปตรงบริเวณโค้งสีเขียวเนี่ยก็มีความสุขแล้วอะ